หมาไปเจอไก่อยู่ในป่า หมาเลยวิ่งตามไก่ แล้วไก่เลยเข้าไปในต้นไม้ แล้วไก่ก็เข้าไปในท่อนไม้แล้วก็ชดหน้าออกมาดู แล้วหมาก็เลยมองดูไก่แล้วหมาก็เลยเห็นไก่ แล้วหมาก็มุดเข้าไปโพรงไม้ แล้วไก่ก็เลยวิ่งออกจากต้นไม้ แล้วไก่ก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านคน หมาเลยวิ่งไปในบ้านคน แล้วหมาก็เลยโดดออกจากบ้านเพื่อวิ่งตามไก่ แล้วหมาเห็นไก่ก็เลยไปกระโดดไปกัดแก่ แล้วคนเลยก็เอาเชือกไปมัดหมาไว้แล้วไก่ก็เลยตาย